สวัสดีครับผม คลิปนี้ผมจะมาแชร์เคล็ดลับดีๆ เป็นวิธีบ้านๆโบราณในการกำจัดลูกน้ำยุงลาย หรือตัดวงจรการวางไข่ของยุง ตัดวงจรการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกนะครับ ใช้แค่ก้อนเดียว รับรองไม่เกิน 5 ชั่วโมง ลูกน้ำยุงลายตายเรียบ และตัดวงจรการวางไข่ของยุงในอ่างน้ำของเรา โดยเฉพาะอ่างน้ำถังน้ำแท้งน้ำที่ไม่มีฝาปิดนะครับด้วยงบประมาณ 20 บาทแค่นั้นเองนะครับ แล้วแต่ปริมาณที่จะทำนะ ไม่พูดมากครับ เราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลย เริ่มจากหาปูนแดงมา 1 ถุงหรือ 2 ถุงนะครับ แต่สูตรนี้ผมใช้ปูนแดง 2 ถุง แกะปูนแดงใส่ถังตามคลิปนี้เลยนะครับ ที่เห็นนี่คือขิงผงที่ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ ราคา 70 กว่าบาท อันที่จริงไม่ใส่ก็ได้นะครับ เอาเฉพาะปูนแดงก็ได้ แต่สูตรนี้ผมใช้ขิงผงด้วย เอาส่วนผสมทั้ง2อย่างใส่ในกระบะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำที่ล้างปูนแดงจากถุงพลาสติกนี่แหละ เทลงไปครับ จากนั้นก็ขยำพอเหนียวนะครับ เพื่อจะปั้นเป็นก้อนนั่นเอง ตามคลิปนี้เลย พอส่วนผสมเข้ากันได้ที่เราก็นำมาปั้นเป็นก้อน ขนาดลูกปิงปองนะครับ หรือขนาดเท่าไข่ไก่ก็ได้ เสร็จแล้วก็ตากทิ้งไว้ให้แห้งสนิทเลย จะใช้เวลาประมาณ 3-5 วันนะครับ แค่นี้เองครับ เราก็จะได้ก้อนชีวภาพสำหรับกำจัดลูกน้ำยุงลายโดยเฉพาะเลยนะครับ มีคุณสมบัติเหมือนทรายอะเบตเป๊ะเลย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในตอนท้ายคลิป วิธีใช้ครับ แค่เอามา1ก้อน แล้วก็เอามาวางใส่ในโอ่งนะครับ ในถังที่ไม่มีฝาปิดนะ ที่สวนผมเนี่ยจะมีโอ่งแบบนี้ตามจุดต่างๆนะครับ เพื่อ ป้องกันเวลาปั๊มเสียเนี่ยผมจะได้ตักมารดน้ำต้นไม้ตักมาใช้นะครับ เป็นโอ่งที่ซื้อมาจากชาวบ้านนะครับ บางทีเขาไม่แถมฝามาให้ก็มีอยู่หลายจุด ผมใช้วิธีนี้ในการกำจัดลูกน้ำยุงลาย โอ่งที่มีฝาปิดก็มี แต่โอ่งที่ไม่มีฝาปิด ถังที่ไม่มีฝาปิด มีน้ำขัง ผมใช้วิธีนี้ใช้สูตรนี้ในการกำจัดลูกน้ำยุงลาย ป้องกันการเพาะพันธุ์การวางไข่ของยุงลาย ตัดปัญหาเรื่องการแพร่ระบาดของยุงนะครับวิธีนี้ได้ผล วัสดุอุปกรณ์ก็หาได้ง่ายนะครับปูนแดงปูนสำหรับกินหมากปูนที่คนแก่เอากินหมากนั่นแหละย้ำว่าใช้เฉพาะปูนแดงก็ได้นะครับแต่ส่วนผสมขิงผงเนี่ยผมเพิ่มเข้ามาเพื่อประสิทธิภาพที่สูงขึ้นมานิดนึงนะครับอันที่จริงแค่ปูนแดงเนี่ยลูกน้ำยุงลายอาจจะไม่รอดใน 5-6 ชั่วโมงแต่ว่าถ้าเพิ่มขิงผงเข้าไปมันจะย่นระยะเวลาลงมานะครับก็เป็นวิธีการทำง่ายๆลองทำดูทีนี้มาเข้าสู่โหมดคำถามกันแล้วปูนแดงมันทำให้ลูกน้ำยุงลายตายได้อย่างไรต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตต่อการอยู่รอดของพวกลูกน้ำยุงลายเนี่ยก็คือ 1 ละอุณหภูมิ 2 อาหาร 3 ความเป็นกรดด่างในน้ำนั่นเองซึ่งน้ำทั่วไปเนี่ยจะมีค่า pH หรือค่าความเป็นกรดด่างอยู่ที่ 5 ถึง 6 นะครับก็คือค่ากลางๆลูกน้ำยุงลายจะดำรงชีพอยู่ไม่ได้หากน้ำมีค่าความเป็นด่างสูงนะครับ การใส่ปูนแดงหรือปูนขาวลงไปในน้ำจะทำให้น้ำมีค่าความเป็นด่างสูงมากขึ้น ซึ่งเป็นสภาวะที่ไม่เหมาะกับการอยู่รอดของลูกน้ำยุงลายนั่นเองมันก็เลยเดสมอเล่ไปนะครับนี่คือวิธีการง่ายๆ หลักการเดียวกันกับทรายอะเบดแต่ทรายอะเบดเนี่ยบางคนเอาไปใส่ในแท้งในโอ่งแล้วเกิดอาการแพ้นะครับเกิดผื่นคันก็มีแต่สูตรนี้ปลอดภัยปลอดสารอีกหนึ่งคำถามครับมันจะมีเคมีตกค้างหรือไม่ ต้องบอกไว้ก่อนว่าปูนแดงเนี่ยไม่ใช่สารเคมีนะครับไม่ทำให้น้ำเน่าเสียเพราะว่าปูนแดงมีส่วนในการกำจัดเชื้อแบคทีเรียด้วยนะครับและที่สำคัญสูตรนี้สามารถควบคุมการแพร่กระจายของลูกน้ำยุงลายได้ประมาณ 2 เดือนนะครับที่ผมใช้นะแล้วควรใช้กับน้ำแบบไหน ที่ผมใช้จะเป็นน้ำในโอ่งน้ำขังในบ่อปูนนะครับที่ผมเอาไว้สำหรับรดต้นพันธุ์ ไม่ได้ปิดฝาโดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ยมันจะมีลูกน้ำยุงลายอยู่มากหน้าฝนผมจะใช้เยอะหน่อยแต่ช่วงหน้าแล้งผมก็เติมน้ำเข้าโอ่งเข้าถังประจำมันก็ต้องทำไว้ใช้นะครับเพื่อป้องกันไว้ก่อนไม่ให้ยุงลายแพร่ระบาดนะครับอีกหนึ่งคำถามครับใช้กับโอ่งน้ำหรือถังน้ำดื่มที่ไม่มีฝาปิดได้หรือไม่ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าปูนแดงไม่ใช่สารเคมีนะครับปูนแดงที่ใช้ก็คือปูนที่คนแก่ในสมัยก่อนหรือสมัยนี้นะเขาเอามากินกับหมากนะครับถ้าเป็นอันตรายต่อสุขภาพคุณยายผมกินหมากมาทั้งชีวิตและแกก็เสียชีวิตตอนอายุ 85 ปีไม่ได้เสียชีวิตเพราะกินหมากหรือกินปูนแดงนะครับแต่ท่านเสียชีวิตด้วยโรคชรา อย่างที่บอกมันมีฤทธิ์ต้านพวกแบคทีเรียทำให้คนที่กินหมากเนี่ยมีฟันแข็งแรงปูนแดงถือว่ามีประโยชน์ทั้งต่อคนแต่เป็นโทษสำหรับลูกน้ำยุงลายนะครับอันนี้คือสูตรโบราณที่คนในสมัยก่อนเขาทำกันมานานนะครับซึ่งหลายคนที่ชมคลิปนี้อาจจะเคยทำเคยใช้อยู่แล้วคำถามสุดท้ายครับแล้วปริมาณที่ใช้1ก้อนกับน้ำกี่ลิตรอันนี้ผมกะเอานะครับก็คือผมปั้นลูกนึงเนี่ยมันเท่ากับลูกปิงปอง แล้วก็เอาไปใส่ในโอ่งใบนี้โอ่งใบนี้น่าจะมีความจุประมาณ200ลิตรนะครับก็ใช้แค่ก้อนเดียวเอาอยู่เลยแต่ถ้าใครที่มีโอ่งใหญ่มีถังใหญ่ก็อาจจะเพิ่มปริมาณเข้าไปหน่อยก็ถือว่าโอเคนะครับมันปลอดภัยปลอดสารและที่สำคัญมันไม่เป็นอันตรายต่อคนใช้กับน้ำอาบก็ได้ใช้กับน้ำดื่มก็ได้เหมือนกันแต่ไม่แนะนำนะครับ ถังน้ำดื่มให้ปิดฝาไว้ดีกว่า เพราะว่าน้ำดื่มของเรามันอาจจะมีรสที่เฟื่อนออกไปนะครับ อย่างที่บอกวัสดุปูนเนี่ยมันมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับ มันไม่เป็นอันตรายต่อคน แต่มันจะไปตัดวงจรการวางไข่ของยุงลาย เพราะว่าทำให้ไข่ฝ่อทำให้ลูกน้ำเนี่ยตายนะครับ เพราะค่าความเป็นด่างของน้ำที่เราใส่ปูนแดงปั้นเป็นก้อนลงไป แค่นั้นเองครับ หลักการง่ายๆ ก็ลองทำดู ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ